เสนอข่าวโดยสำนักข่าว INN.
9 นาฬิกามาติดตามข่าวกับดิฉันจิตติมาคงชงจากสำนักข่าว INN ค่ะไปดูสถานการณ์โควิด -19 ทั่วโลกกันค่ะตอนนี้ก็ป่วยไปแล้วกว่า 185.3 ล้านรายนะคะเพิ่มขึ้นถึง 400,000 ราย เว็บไซต์ Worldometer ค่ะรายงานสถานการณ์โควิด -19 ประจำวันที่ 7 กรกฎาคม 2564 ช่วงเวลาประมาณ 8:25 น.ตามเวลาในประเทศไทยตอนนี้พบการติดเชื้อทั่วโลกไปแล้ว 185,354,881 รายค่ะเพิ่มขึ้นถึง 424,696 รายและก็เสียชีวิตไปแล้ว 4,800,613 รายค่ะเพิ่มขึ้น 7,930 รายแล้วก็รักษาหายไปแล้ว 169,701,052 รายค่ะ สำหรับประเทศที่พบการติดเชื้อมากที่สุดตอนนี้นะคะยังคงเป็นสหรัฐอเมริกาค่ะป่วยไป 34,619,098 รายค่ะเพิ่มขึ้น 10,341 รายแล้วก็เสียชีวิตไป 621,603 รายอินเดียก็ยังหนักนะคะติดเชื้อ 30,662,896 รายเพิ่มขึ้นวันเดียว 43,957 รายค่ะเสียชีวิต 404,240 รายส่วนบราซิลก็ป่วยไป 18,855,015 รายค่ะ วันเดียวเพิ่มขึ้นถึง 62,504 รายแล้วก็เสียชีวิตไป 527,016 รายเพิ่มขึ้นถึง 1,787 รายเลยค่ะส่วนประเทศไทยตอนนี้ก็อยู่อันดับที่ 65 ของโลกแล้วค่ะ ไปต่อกันที่ชวนยืนยันนะคะว่ายังไม่ใช่มติของวิป4ฝ่ายกับการฉีดวัคซีนเข็ม3ให้กับบุคลากรของรัฐสภามองว่าควรจะให้แพทย์พยาบาลด่านหน้าก่อน นายชวนหลีกภัยประธานสภาผู้แทนราษฎรค่ะให้สัมภาษณ์ก่อนการประชุมสภานะคะถึงกรณีมติของที่ประชุมวิป4ฝ่ายมีการพูดถึงเรื่องการจัดฉีดวัคซีนเข็มที่3ให้กับบุคลากรของรัฐสภาโดยบอกว่าเป็นเพียงข้อเสนอจากที่ประชุมค่ะยังไม่ได้เป็นมติของที่ประชุมแต่อย่างใดแต่ส่วนตัวมองว่าควรจะให้บุคลากรทางการแพทย์ด่านหน้าทั้งแพทย์พยาบาลที่มีหน้าที่โดยตรงได้ฉีดวัคซีนก่อนค่ะ ส่วนที่ฝ่ายค้านจะขอยื่นเปิดอภิปรายเพื่อลงมติไม่ไว้วางใจเร็วขึ้นในช่วงปลายปีนี้ท่ามกลางการระบาดโควิด -19 ที่ยังคงรุนแรงต่อเนื่องนายชวนก็ยืนยันนะคะว่าไม่เป็นปัญหาค่ะสามารถดำเนินการได้เนื่องจากว่าการเปิดอภิปรายเพื่อลงมติไม่ไว้วางใจเป็นเพียงการประชุมสภาผู้แทนราษฎรไม่ต้องมีสมาชิกวุฒิสภาเข้าร่วมประชุมด้วยทำให้สามารถเว้นระยะห่างในห้องประชุมได้ นอกจากนี้นายชวนยังกล่าวถึงกรณีที่วิปรัฐบาลมีมติให้คณะกรรมาธิการวิสามัญพิจารณาร่างพระราชบัญญัติวัตถุอันตรายถอนร่างดังกล่าวออกไปในการประชุมสภาผู้แทนราษฎรในวันนี้ค่ะโดยบอกว่าก็ทำได้แต่ก็ต้องขออนุมัติจากที่ประชุมเพื่อลงมติให้คณะกรรมาธิการถอนร่างกฎหมายนี้ออกจากการพิจารณาด้วย สาธารณสุขสมุทรปราการค่ะยังไม่แนะนำประชาชนที่อยู่บริเวณโดยรอบโรงงานที่เกิดระเบิดและเพลิงไหม้นะคะกลับบ้านในระยะนี้ต้องรอเช็คค่าสารพิษให้ปลอดภัยก่อน นายแพทย์นนท์จินดาเวชรองนายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดสมุทรปราการค่ะเปิดเผยกับสำนักข่าว INN ถึงกรณีเหตุการณ์เพลิงไหม้โรงงานในอำเภอบางพลีโดยบอกว่าตอนนี้ยังไม่แนะนำให้ประชาชนที่อพยพออกมากลับเข้าพื้นที่นะคะเพราะว่าก็ยังคงต้องรอให้ไฟดับสนิทจริงๆและคงต้องหารือกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องก่อนว่าจะไม่เกิดการปะทุซ้ำขึ้นมาอีกที่สำคัญค่ะต้องรอทางกรมควบคุมมลพิษเข้าไปตรวจหาสารพิษว่ายังอยู่ในเกณฑ์ที่เป็นอันตรายกับประชาชนหรือไม่ก็ยังบอกไม่ได้นะคะว่าจะใช้เวลานานเท่าไหร่จึงจะปลอดภัยเพราะฉะนั้นตอนนี้ต้องรอคำสั่งของทางจังหวัดสมุทรปราการเป็นหลักค่ะอย่างไรก็ตามในช่วงนี้นะคะให้อยู่ในสถานที่นอกรัศมี 5 กิโลเมตรหรือว่าอยู่ในศูนย์อพยพที่ทางจังหวัดจัดให้ไปก่อนค่ะซึ่งทางสาธารณสุขจังหวัดสมุทรปราการเองก็เข้าไปดูแลเรื่องของมาตรการควบคุมการแพร่ระบาดโควิด -19 อย่างเคร่งครัดแล้วทางนี้ผู้สื่อข่าวรายงานนะคะว่าทางด้านสาธารณสุขเองก็ได้ส่งเจ้าหน้าที่ไปร่วมกับองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นที่จะดูแลสุขภาพอำนวยความสะดวกที่ศูนย์อพยพ 7 แห่งเกือบ 2,000 คนพร้อมประชาสัมพันธ์การดูแลตนเองขั้นต้นนะคะสำหรับประชาชนที่ได้รับผลกระทบจากไฟไหม้โรงงานสารเคมีแล้วเช่นกันค่ะ จบการเสนอข่าว 9:05 น.ค่ะ
เสนอข่าวโดย สำนักข่าว INN.